สวัสดีครับ พบกับผมกับช่องรอยไถพัฒนานะครับผม อี พี นี้นะครับ เดี๋ยวเรามา deploy ตัว front end ของเรากันนะครับ ยังเป็น local host อยู่เลยนะครับผม ด้วยตัว Netlify นะครับ ทุกท่านท่านใดยังไม่ได้สมัครนะครับ ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับผมสมัครให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมล็อกอินด้วย GitHub เลยนะครับผม โอเค ในระหว่างนี้นะครับ ระหว่างที่ทุกท่านกำลังล็อกอินอยู่นะครับ ผมขออนุญาตเช็คไฟล์ package JSON นิดนึงนะครับผม ในโฟลเดอร์ client นะครับ ท่านใดที่ล็อกอินแล้วนะครับ รอผมด้วยนะครับ รอผมด้วยนะครับผม script test build โอเค ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไร ผมดูแล้ว ก็เปิด command ของเราขึ้นมานะครับ เปิด command ของเราขึ้นมานะครับ กด stop ใช้คำสั่ง npm run build build run build นะครับ เขาจะ build พวกโปรเจกต์ของเราทั้งหมดนะครับ ที่เป็น JSX ที่เป็น component นู่นนี่นั่นนะครับ ให้เป็นเหมือนเป็นเป็น HTML นะครับ เป็น JavaScript ธรรมดานะครับผม โอเค เขากำลัง build อยู่กำลัง build อยู่นะครับ ลองเปิดโค้ดของเราโฟลเดอร์ของเราขึ้นมานะครับ ที่โฟลเดอร์ client นะครับผม เขากำลังสร้างไฟล์โฟลเดอร์ build นะครับเห็นไหมสิบ สิบแปด เค นะครับผม อ๋อ ไฟล์ Git อยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ ที่ว่าที่มันซ่อนเมื่อ อี พี ที่แล้วนะครับ โอเค ระหว่างเขา build นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูตัว Netlify กันนะครับ ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับผม เราอยู่ที่หน้าแรกนะครับ Team Overview Team Overview นะครับ ตัวนี้หน้าโค้ดของเราเนาะ ระหว่างรอ ระหว่างรอนะครับ เดี๋ยวเรา new site ขึ้นมาหนึ่ง หนึ่ง site นะครับหนึ่ง site นะครับผม add new ขึ้นมา ใช้เป็นแบบ deploy manual นะครับ เดี๋ยวผมขอจอใหญ่แล้วกันนะครับ เผื่อแสดงผลไม่เหมือนกันนะครับผม หน้านี้นะครับ overview add new site deploy แบบ manual manual นะครับผม รอ รอที่หน้านี้นะครับ รอไฟล์นะครับผม รอไฟล์ เรียบร้อยนะครับ build success เรียบร้อยนะครับผม เราก็ได้ไฟล์ต่างๆ นานามานะครับ ในโฟลเดอร์ build นะครับผม เดี๋ยวเราไปที่โปรเจกต์ของเรานะครับ เราได้โฟลเดอร์ build มานะครับ ลองเข้าไปดูนะครับ เขาจะเป็นไฟล์ HTML นะครับ เป็น index ธรรมดานะครับ เดี๋ยวเราโยนไฟล์ โยนโฟลเดอร์นะครับ โยนโฟลเดอร์ build ที่เราเพิ่งได้มาใหม่นะครับ มาไว้ที่ Netlify เรา drag and drop ได้เลย วางได้เลยนะครับผม ปึ๊บ โอเค ระหว่างนี้เขาก็จะอัปโหลด เขาก็จะอัปโหลดไฟล์ขึ้นไปที่ Netlify นะครับผม deploy your site นะครับ โอเค เราก็รออีกแป๊บหนึ่งนะครับ รออีกแป๊บหนึ่งนะครับ เขาจะอัปโหลดนะครับ site ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวผมมา site setting รอได้ไหม site setting รอนะครับ เขาก็จะมีนู่นนี่นั่น change change site name อ่า ลองดูนะครับ change site name นะครับผม ตัวนี้นะครับ ชื่ออะไรก็ไม่รู้เขา gen มาให้เรานะครับ เราเดี๋ยวเราใช้ชื่อ ชื่อที่ให้สื่อความหมายหน่อยแล้วกันนะครับ รอยไถ e commerce save อ่าโอเค เข้าท่าเข้าท่านะครับ ถึงไหนแล้ว เขาทำงานถึงไหนแล้วเมื่อกี้นะครับ ลองลองลองมาหัวข้อ deploy นะครับ ลองมาหัวข้อ deploy เขาทำเสร็จแล้วเหรอ ตกใจเลยนะครับผม ลองลองกดที่โดเมนดูนะครับ ที่เราตั้งใหม่เมื่อกี้นี้นะครับผม พูดเป็นเล่นไป เฮ้ย มาแล้วนะครับผม เป็น เอช ที ที พี เอส ด้วย Secure สุดๆ นะครับผม ลองล็อกอินดูนะครับ เข้าท่าอยู่นะครับผม แค่ build ปุ๊บโยนไฟล์เข้ามา build ปุ๊บแล้วโยนไฟล์เข้ามา โดเมนก็ตามที่เราตั้งได้ เฮ้ย เข้าท่าเข้าท่านะครับผม ลองลองกด อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ลบลบสินค้าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ลองเล่นดูนะครับ ลองเล่นดูนะครับผม จัดการออเดอร์ หัวข้อที่เราทำกันล่าสุด cancel เป็น processing update processing อ่า มีการส่งข้อมูลไปหลังบ้าน อัปเดตข้อมูลใน Mongo โอเค เข้าท่าหน้าแรกนะครับผม อ่า ลองใช้งานดูนะครับ ลองใช้งานดูงงเลยครับผม ผมยังงงเลยนะครับผม ตัว Netlify นะครับ สมมุติเราอยู่ที่ Site Overview Site Overview เดี๋ยวลองย้อนกลับไปอีกนะครับ ย้อนกลับไปอีกนะครับผม อันนี้เราเสร็จแล้วนะครับ Secure Site ก็เรียบร้อยแล้ว สมมุติไปที่หน้าอื่นหลงทาง สมมุติหลงทางนะครับผม กลับไปที่หัวข้อแรก หัวข้อรอยไถ หน้าแรกเลยของเราเลยนะครับ เขาจะอยู่หน้า Overview เขาจะอยู่หน้า Overview นี่คือโปรเจกต์ที่เราเพิ่งสร้างมานะครับผม ลองกดเข้าไปดูนะครับ กดเข้าไปดู กดเข้าไป Setting เราอยากเปลี่ยนโดเมน เราอยู่ที่หัวข้อ Site Overview ใช่ไหมครับ Site Overview กด Site Setting Site Setting นะครับผม Change Site Name ตรงนี้นะครับ Change Site Name นะครับ ที่หัวข้อ Site Information ลองเปลี่ยนดูนะครับ ลองเปลี่ยนดูนะครับ เขาจะมีตัวอย่างอยู่นะครับผม เข้าท่านะครับ เข้าท่า เข้าท่า โอเค เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับการ deploy ตัว React นะครับผมหรือ Front End ของเรานะครับ ด้วย Netlify นะครับ เรียกว่า Drag and Drop ผมห้าเลยนะครับผม ขนาดนั้นเลยเหรอนะครับผม โอเค นะครับ ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับ จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับทุกๆท่านนะครับผม สุดท้ายนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ